เมื่อพลังฟ้าดินหมุนเปลี่ยนเข้าสู่ปีมะเมีย 2569 ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านของโชคชะตา บางนักษัตรอาจจะต้องระวังสิ่งสะดุดที่มาพร้อมกับคำว่า ปีชง แต่ชะตาไม่มีใครหนีพ้น หากรู้ก่อน ปรับก่อน เสริมก่อน ดวงร้ายก็กลายเป็นดีได้ วันนี้เราจะพาเปิดคำทำนายปีชง 2569 ทั้ง 4 นักษัตร พร้อมเคล็ดแก้วิธี ปีชงใช้ชีวิตกลับมารุ่ง เหมือนม้ากระโดดคึกคักในปีมะเมีย ปีชง 2569 ปีนักษัตรไหนชง 100% ปีนักษัตรไหนชงร่วมกันบ้าง พร้อมวิธีแก้ปีชงให้ผ่านพ้นแคล้วคลาดปลอดภัย ปีชงเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์จีนที่เชื่อว่าชะตาชีวิตของมนุษย์ขึ้นอยู่กับเทพไท้ส่วยเอี้ย และหากในปีนั้นเทพไท้ส่วยเอี้ยเคลื่อนทับดวงดาวของปีนักษัตรใด ก็แปลว่าเป็นปีชงของปีนักษัตรนั้น ซึ่งส่งผลให้ปีนักษัตรนั้นได้รับผลกระทบไปด้วย ฉะนั้นเรามาดูกันว่าความหมายของปีชงและปีชง 2569 มีปีอะไรบ้าง และวิธีแก้ปีชง 2569 ควรทำอย่างไร มีวิธีแก้อย่างไร สรุปรายละเอียดดังนี้ ความหมายของปีชง 2569 ปีชงมาจากภาษาจีนคำว่าชง ซึ่งหมายถึงการปะทะ ฉะนั้นคำว่าปีชงหมายถึงปีที่อาจมีการปะทะเกิดขึ้น ซึ่งความเชื่อเรื่องปีชงนี้เกี่ยวข้องกับองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ย หรือที่รู้จักกันดีในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา เป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์และยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปีอีกด้วย ส่วนคำว่าไท้ส่วยในภาษาจีนโบราณหมายถึงเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาของแต่ละปี ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดีอีกด้วย ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ในความเชื่อทางโหราศาสตร์ของไทย หมายถึงคุณธรรมความดี โชคลาภทรัพย์สิน ดังนั้นจึงเชื่อว่าหากดาวพฤหัสบดีไม่ดี หรือปีนักษัตรใดปะทะ หรือได้รับผลร้ายจากเทพไท้ส่วยเอี้ย จะทำให้ปีนั้นเป็นปีที่ได้รับผลไม่ดี หรือที่เราเรียกว่าปีชง หากในปีนั้นเทพไท้ส่วยเอี้ยเคลื่อนทับ ดวงดาวของปีนักษัตรใด ก็แปลว่าเป็นปีชงของปีนักษัตรนั้น ซึ่งส่งผลให้ปีนักษัตรนั้นได้รับผลกระทบไปด้วย หากเปรียบเทียบง่ายๆ ปีชงก็คล้ายกับช่วงดวงตกของเรานั่นเอง ความหมายสำหรับปีที่ได้รับผลไม่ดีจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ปีนักษัตรได้แก่ ปีชง คือปีที่ได้รับผลเสียมากที่สุด หรือที่เราเรียกกันว่าชงโดยตรงหรือปีชง 100% คือปีนักษัตรชวด ปีคัก คือปีที่เป็นปีนักษัตรเดียวกับปีนั้นๆ คือปีนักษัตรมะเมีย ปีเฮ้ง คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรม คือปีนักษัตรเถาะ ปีผวก คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพ คือปีนักษัตรระกา ปีชง 2569 ชง 100% มีปีนักษัตรอะไร สำหรับปีชงที่ได้รับผลกระทบ 100% เป็นปีที่มีผลกระทบมากที่สุด คือผู้ที่เกิดในปีนักษัตรชวด หรือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ. 2467 2479 2491 2503 2515 2527 2539 2551 2563 ดวงชะตาผู้ที่เกิดปีนักษัตรชวด ตลอดปี 2569 แนะนำให้ตั้งสติให้มั่น เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตทุกๆด้านให้มากเป็นพิเศษ คำแนะนำเบื้องต้น ควรถือศีลกินมังสวิรัติและปฏิบัติกรรมฐาน ปีชงร่วม 2569 เป็นปีที่มีผลกระทบน้อย มีปีนักษัตรอะไร ปีชงร่วม คือผู้ที่เกิดปีนักษัตรมะเมีย ปีนักษัตรเถาะ ปีนักษัตรระกา หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ.ดังนี้ ปีคัก คือปีมะเมีย หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2485 2497 2509 2521 2533 2545 2557 2569 ปีเฮ้งคือปีเถาะ หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2482 2494 2506 2518 2530 2542 2554 2566 ปีพวกคือปีระกา หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2488 2500 2512 2524 2536 2548 2560 ดวงชะตาผู้ที่เกิดในปีนักษัตรมะเมีย เถาะ ระกา ตลอดปี 2569 แนะนำให้ไปวัดทำบุญ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน บริจาคน้ำดื่ม ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ พร้อมไถ่ชีวิตโคกระบือ และปล่อยปลา ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดในปีชง 2569 ผู้ที่ตกอยู่ในปีชงอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆในชีวิต เช่นเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ปัญหาการเงิน หรือปัญหาด้านความสัมพันธ์เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ตกอยู่ในปีชงก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข หากรู้จักระมัดระวังและป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากสิ่งไม่ดีต่างๆ วิธีแก้ปีชง 2569 ข้อ 1 ตามความเชื่อของคนจีน การไหว้เทพไท้ส่วย จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ ข้อ 2 ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น การไถ่ชีวิตโค กระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิต ข้อ 3 ไหว้พระเก้าวัด ช่วยเสริมสิริมงคลในชีวิต ข้อ 4 หลีกเลี่ยงการเดินทางไปงานศพ การไปร่วมงานมงคล การไปเยี่ยมคนป่วย หรือหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น ข้อ 5 เสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญ บริจาคทาน หรือช่วยเหลือผู้อื่น ตามความเชื่อของชาวจีน การไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ย สามารถที่จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมในปีชงให้เบาบางลงได้ และควรที่จะต้องไปไหว้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง ของไหว้สำหรับแก้ปีชงมีดังนี้ ข้อ 1 ส้มมงคล ไต้กิ๊ก 1 จาน ไหว้เสร็จแล้วนำกลับบ้านไปกินจะได้เป็นมงคลกับตัวเอง เฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปี ข้อ 2 น้ำมันเติมตะเกียง 1 ขวด หมายถึงชีวิตจะได้รุ่งเรืองโชติช่วงตลอดทั้งปี ข้อ 3 กระดาษหงิ่งเตี๋ย หรือกระดาษเงินกระดาษทอง 13 แผ่น พร้อมเทียบแดง เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ถ้าเป็นการแก้ปีชงด้วยตนเอง ให้นำกระดาษหงิ่งเตี๋ยมาปัดที่ตัวเอง 13 ครั้ง ปัดลงมาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจนสุดแขน ฝากกระดาษไว้ไม่ต้องเผา ข้อ 4 นำซองที่บรรจุดวงชะตา ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ฝากไว้ที่ศาลเจ้าเพื่อให้พระจีนได้สวดมนต์ทำพิธีเสริมดวงชะตาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี สถานที่แก้ปีชง 2569 4. วัดโพแมนคุณาราม หรือวัดโพ้ยมิ้งปออึ้งยี่ 5. วัดกัลยาณมิตรวรวิหาร 6. วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร 7. ศาลเจ้าพ่อเสือ 8. วัดมังกรบุปผาราม 9. วิหารเทพสถิตพระกิตติเฉลิม หรือศาลเจ้านาจาทา 1. วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ เยาวราช 2. วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ จังหวัดนนทบุรี 3. วัดทิพวารีวิหารหรือวัดกำลอยยี่ อยู่ที่เขตพระนคร 4. วัดโพแมนคุณาราม หรือวัดโพมิงปออึ้งยี่ อยู่ที่ยานนาวา 5. วัดกัลยาณมิตรวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ปากคลองบางกอกใหญ่ 6. วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ตั้งอยู่ย่านเยาวราช 7. ศาลเจ้าพ่อเสือ ตั้งอยู่ย่านพระนคร 8. วัดมังกรบุปผาราม หรือวัดเล่งฮั่วยี่ จังหวัดจันทบุรี 9. วิหารเทพสถิตพระกิตติเฉลิม หรือศาลเจ้านาจาซาไทจื้อ จังหวัดชลบุรี นิยมไปแก้ปีชงด้วยการขอพรเกี่ยวกับการงาน การค้าขาย สุขภาพ และปัดเป่าความชั่วร้าย สำหรับใครที่เกิดในปีนักษัตรที่โดนปะทะหรือเป็นปีชงในปี 2569 นี้ ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปงานศพ หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้พกเอากิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย เมื่อกลับมาแล้วก่อนเข้าบ้าน ให้ใช้น้ำสะอาดใส่กิ่งใบทับทิม และนำขึ้นมาปัดให้ทั่วตัว สิ่งสำคัญที่สุดของผู้ที่อยู่ในปีชงคือ ให้ละเว้นการไปงานส่งศพ การอยู่ในพิธีฝังศพ หรืออยู่ในพิธีที่นำหีบศพลงหลุม โดยเชื่อกันว่าใครที่ละเมิดไปร่วมงานศพ หรือร่วมในพิธีส่งศพกลับมา ดวงชะตาอาจได้รับผลกระทบทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย กิจการการค้าที่ตัวเองกำลังทำอยู่ อาจประสบปัญหาต่างๆได้ ซึ่งตามความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์จีนว่ากันว่าทุกๆปีองค์ไท้ส่วยเอี้ยหรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ผู้ทำหน้าที่ดลบันดาลให้เกิดความสุขและความทุกข์แก่มนุษย์โดยตรงทั้ง 60 องค์ที่นับตามหลักจับกะจื้อ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อทำหน้าที่ดูแลโชคชะตา และเคราะห์ของแต่ละบุคคล ชาวจีนส่วนใหญ่เชื่อกันว่าองค์เทพไท้ส่วยเอี้ยนั้นมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก การเคารพกราบไหว้บูชา เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาในทุกๆปี นับมีความสำคัญและเป็นสิ่งที่ดีงาม ทั้งยังช่วยส่งเสริมดวงชะตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดในปีชง เมื่อกราบไหว้แล้วจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย เคราะห์กรรมที่เคยมีจะเบาบางลง โดยนอกจากคนที่เกิดในปีชงจะกราบไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ย เพื่อเป็นการฝากดวงชะตาแล้ว คนที่ไม่ได้อยู่ในปีชงก็สามารถกราบไหว้เทพองค์นั้นๆ ในแต่ละปีได้เช่นกัน จะช่วยเสริมให้ดวงที่ดีอยู่แล้ว กลับยิ่งดีขึ้นไปอีก จะช่วยเสริมให้มีโชคลาภ มีความเจริญรุ่งเรือง ปีชงไม่ใช่ปีร้าย แต่เป็นปีที่ฟ้าดินเตือนให้เรารู้จักระวัง และปรับชีวิตให้เข้าที่เข้าทาง เมื่อใจสงบ กรรมเก่าละ บารมีใหม่เกิด ดวงชะตาก็จะเปิดเองโดยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นบุญทางพลังงานดีๆ ให้เพื่อนๆที่ปีชงได้รู้ และเตรียมตัวเสริมดวงไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ